สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำหุ้นการบ้านนะครับของเราในกลุ่มโรงพยาบาลกันต่อนะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับเราก็ดูหุ้นในส่วนของที่มีราคายืนเหนือ เส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปนะ ซึ่งก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาฟังก็สามารถที่จะเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้อาจจะ recap ในส่วนของหุ้นขาขึ้นแข็งแรงนะครับในกลุ่มหุ้นโรงพยาบาลอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อนะครับในกลุ่มที่สองของหุ้นโรงพยาบาลนะก็คือเป็นกลุ่มที่มีราคายืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะแต่ว่ายังไม่ผ่าน สองร้อย นะซึ่งในตลาดตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวคือ ที เอ็น เอช นะครับหรือไทยนครินทร์ Hospital นะครับปัจจุบันราคาก็ยืนอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้าจุดห้า นะครับ ในภาพของ Time Frame Day เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือราคาเนี่ยมัน มันยืนราคาตรงเนี้ยเนี่ยนะครับวิ่งในกรอบไซด์เวย์ตรงเนี้ยนะครับมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เดือนเอ่อมีนาเนาะมีนานะครับสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้าจุดห้า มีฉลับ overlap ไปนิดนึงนะที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า หลังจากนั้นก็ย่อลงมาในกรอบด้านล่างนะครับก็คือ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่มีนานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเดือนสิงหาแล้ว ราคาก็ยังเหวี่ยงอยู่ในกรอบประมาณสัก สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับถึง สามสิบห้าจุดห้า ประมาณสักจุดเจ็ดห้า บาทเนาะนะครับหรือเจ็ดสิบห้าสตางค์ ทีเนี้ยนะครับราคาตอนเนี้ยคือคือภาพใหญ่เนี่ยถ้าเราซูมเอาออกมาก็จะเห็นแหละว่ามันมันยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะเพียงแต่ว่าหลังจากที่มันไปทำโลช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็สะสมอยู่ในกรอบยาวนานนะครับดังนั้นกลยุทธ์ในการเทรดส่วนตัวนะครับของไทยนครินทร์เนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นรอบได้นะครับอืม อาจจะเล่นเป็นรอบนะครับซึ่งผมก็ทำ risk reward ออกมานะเอ่อจริงๆทำการบ้านหุ้นตัวนี้ตั้งแต่วัน ตั้งแต่ช่วงที่ราคามันอยู่ที่เอ่อสามสิบห้าบาท ก็ทำ risk reward มาว่าถ้าหลุด low ตรงนี้ ซึ่ง low บริเวณสามสิบสี่เนี่ยเอ่อ ที เอ็น เอช เนี่ยเรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วง ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะพฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง ไม่เคยลงต่ำกว่าเลย นะครับดังนั้นจุดที่เรามองว่าอาจจะคัด นะครับสำหรับคนที่เล่นรอบ swing trade ผมก็มองอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสี่จุดสองห้า ตรงเนี้ยนะครับไม่ควรหลุดถ้าหลุด นะครับใครที่เล่นรอบหรือส่วนตัวถ้าผมเล่นรอบเนี่ยอาจจะวาง cut ไปนะครับส่วนกรอบด้านบนก็อาจจะไปขาย swing high ด้านบนนะครับทีนี้ทำ risk reward ออกมาเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งต่อสาม นะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าตั้งแต่รอเข้าบริเวณสักสามสิบห้านะครับขายกรอบด้านบนประมาณสักแปดจุด กรอบด้านบนประมาณสักสามสิบแปดเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก เอ่อ upside ประมาณสัก แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าหุ้นตัวนี้ถือว่า อืมต้องดูว่ามันเบรกแล้วจะวิ่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็จะอย่างที่เห็นน่ะ ตั้งแต่เดือนมีนานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาก็ไม่ไปไหนเลยบวกลบประมาณเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับต่ำสุด สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า สูงสุดประมาณสัก สามสิบห้าจุดห้า นะครับก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับมีอยู่ตัวเดียวที่เหลือเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็น หุ้นโรงพยาบาลเนี่ยเป็นขาลงทั้งสิ้นนะแล้วก็ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเอามาดูกันนะว่ามีตัวไหนที่น่าตามบ้าง เรามาตัวแรกนะครับ อี เค เอช นะครับ อี เค เอช ก็พยายามงัดขึ้นมานะครับเอ่อ ไฮอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดศูนย์ห้า บาท นะครับนะเอกชัยเนาะ ทีเนี้ยวันนี้เปิดมาเนี่ยโดดลง นะอันนี้คือไม่น่าสนใจแล้วเดิมทีผมตีแนวรับบริเวณตรงนี้ไว้ปรากฏว่ามันเปิดโดดลงมาแบบเนี้ย เอ่อรอดูก่อนดีกว่านะตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ หกจุดหก นะครับไม่น่าสนใจละนะครับ ไม่น่าสนใจแล้วตอนแรกเหมือนจะพยายามยืนนะผมเอาเข้า list ราคาอยู่เหนือ แปดสิบเก้า แต่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยไว้อยู่ นะครับพอมาเป็นแบบนี้ก็ เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ซี เอส จี จุฬารัตน์นะครับอันนี้ก็ติดแนวต้านบริเวณ สองจุดเจ็ดสอง นะครับแล้วก็ย่อมาในโซนแนวรับที่น่าสนใจนะครับก็คือบริเวณประมาณสัก สองจุดห้าสี่ ถึง สองจุดหก นะครับหลุดหลุดโลตรงนี้นะครับหลุดแท่งนี้ไม่น่าสนใจแล้ว นะครับ สองจุดห้าสอง ไม่น่าสนใจแล้วอันนี้รอลุ้นนะเผื่อมันจะ break high นะโครงสร้างลักษณะของมันคือ break high มาแล้วรอดูว่าบริเวณ low ที่มันย่อลงมาเนี่ยจะรับอยู่หรือเปล่า นะครับ อ่า upside ก็อยู่ที่ประมาณสักแนวต้านนะครับ สองจุดเจ็ดสอง ถึง สองจุดเจ็ดหก ซึ่งมันเป็น low ก่อนหน้าเนาะ นะครับแล้วก็ถ้าเบรกขึ้นมาได้นะก็สวยเลยลุ้นทดสอบอผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อยนะ ก็มีโอกาสที่จะวนกลับขึ้นมากลับตัวเป็น เป็นเป็นเป็นขาขึ้นต่อได้นะครับ swing high ที่สำคัญที่จะทำให้ภาพของขาลง ในมุมมองของ ซี เอส จี เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับคือต้องเบรก สามจุดศูนย์แปด ให้ได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ตัวนี้ถือว่า ลุ้นลุ้นกลับตัวนะครับลุ้นเล่นต่อเนื่องนะครับโซนแนวรับก็บริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเดี๋ยวเรามาตามกันต่อเนาะ ตามกันต่อเดี๋ยวใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ต่อมา เอ เอช ซี นะครับ เอกชนนะครับอันนี้ก็เป็นขาลงนะครับ เป็นขาลงก็ยังไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอมันฟอร์มตัวก่อนนะครับตอนนี้แนวรับอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า นะครับ สิบสี่จุดเก้า หลุดก็ไหลลงต่อนะครับ ภาพของการกลับตัวยังไม่มา บี ซี เอช นะครับ แนวต้านอยู่บริเวณประมาณสัก สิบหกจุดห้า นะครับถึง สิบหกจุดแปด นะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุด low ก่อนหน้าของมันนะครับเคยเป็นแนวรับก่อนหน้าของมันแต่ตอนนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับ โมเมนตัมการลงยังแรงอยู่นะครับจาก channel ที่ตีเนี่ยจะเห็นว่า เส้นของ downtrend line เนี่ยมันมันชันขึ้นเนาะ เรียกได้ว่ายังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่าน downtrend line เส้นนี้เลยนะครับ ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ รอมันอาอาจจะกลับตัวสักสวิงเช่นเบรก สิบหกจุดสอง ตรงนี้ขึ้นไป นะแต่ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ นะครับอาจจะเป็นการ rebound เพื่ออาจจะลงต่อก็ได้ ซี เอ็ม อาร์ นะครับอันนี้ก็ sideway กรอบล่างนะครับมา เดือนเดือนกว่าแล้ว มิถุนากรกฎาคมสิงหาสองจะสองเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่าน high บริเวณประมาณสัก หนึ่งจุดแปดสี่ ได้ อันนี้ก็รอดูนะครับเดี๋ยวรอมันเบรก เดี๋ยวตั้ง alert ไว้รอมันเบรกสิบแปด หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ แต่ที่สวยที่ที่ดูโอเคคือมัน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆอะไรนะครับในช่วงตลอดระยะเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังไม่ทำ new low เนาะ ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด นะครับแต่หุ้นเป็นขาลงนะความชันคือ คงที่นะชัดเจนยังไม่สามารถที่จะ change character ของการลงได้ หุ้นขาลงต้องระวังนะครับบางทีมันมัน sideway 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 มีการเบรกขึ้นมาก็เป็น false break แล้วก็ร่วงหลุดลงต่อ นะมันก็ไม่ได้เป็นการ confirm นะว่าถ้าจะเบรกตรงนี้ overlap ปุ๊บแล้วมันอาจจะลงต่อก็ได้นะครับ ไอ เอ็ม เอช นะครับ Intermedical Care Lab Hospital นะครับอันนี้ขาลงก็ชัดเจนนะโมเมนตัมยังไม่เปลี่ยน นะครับแนวรับก็เป็นจุด low ตรงนี้บริเวณ สี่จุดเจ็ดสอง นะครับแนวต้านก็บริเวณ ห้าจุดศูนย์ห้า ใกล้ๆตรงนี้นะครับ เนี่ย sideway ออกข้างอยู่ตอนนี้นะครับ แนวต้านถัดไปก็จุดที่มันหลุดเนี่ยแหละ ห้าจุดสี่ห้า ก็ยังไม่ได้น่าสนใจอะไรนะ เอ่อ แอล พี เอช อันนี้ยิ่งหนักเลยนะครับเวลามันหลุดลงแล้วมันดึงกลับเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ เทรดยากนะครับแล้วก็ภาพยังเป็นขาลงต่อเนื่องนะครับ เอ็ม ชัยเช่นกันนะครับ ตอนนี้ออกข้างย่ำย่ำย่ำมา เจ็ด เจ็ด แปด แท่งแล้วนะครับก็ยังยังดูไม่ฟื้น นะครับมีโอกาสหลุดโลที่สามสิบบาท นะครับมีโอกาสหลุดโลที่สามสิบบาท อ่ะยังไม่มีอะไรตัวนี้ นิวนะครับ วัฒนาอันนี้สภาพคล่องไม่ค่อยมีนะเราข้ามเลยนนทเวศนะครับก็ส่วนใหญ่จะฟอร์มตัวอย่างเงี้ย sideway sideway แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สามสิบจุดห้า นะครับเอ่อแนวรับ ยี่สิบเก้า นะครับ เบรกได้ก็ยังไม่ได้ดูว่ามันจะสวย สักเท่าไหร่นะครับแต่ตั้งไว้ก่อนว่าถ้ามันเบรกได้อย่างน้อยการฟอร์มตัวมันก็เริ่มมานะครับ Princ นะครับ <coughs> Principal Capital อันนี้เป็นเป็นตัวเดียวเนาะที่ ที่อยู่ในกลุ่มต่ำกว่า แปดสิบเก้า ต่ำกว่า สองร้อยเนี่ยดูน่าสนใจ นะครับก็คือมีมีการ break high ขึ้นมาลุ้นว่าขาที่ย่อตรงนี้ยก low นะแนวรับที่ผมเล็งๆไว้ก็คือกรอบ ช่วงนี้ครับก็คือเป็น สามบาทนะครับถึง สามจุดหนึ่งสี่ บาทตรงเนี้ยนะครับ ถ้าหลุดสามบาทเนี่ยอาจจะต้องวาง cut แล้วนะครับเรียกได้ว่าจาก swing low ล่าสุด ถึง swing high ตรงเนี้ยนะครับเรารอราคามันย่อมาอยู่ในพื้นที่ประมาณสัก สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองจุดเก้าสอง อันนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะเรียกได้ว่าที่ขึ้นมาทั้งหมดแอบเสียทรงนิดหนึ่ง แนวต้านก็อยู่บริเวณ สามจุดสามแปด นะแต่ขึ้นมาก็เจอต้านอีก สามจุดห้าสี่ นะครับ แต่อย่างน้อยอาจจะมองการเล่น breakout ในลักษณะที่ break อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับแล้วก็ break high ก่อนหน้าไปด้วยนะครับก็เป็นท่าเทรด อีกท่าหนึ่งนะครับ ที่สามารถจะพิจารณาได้ อันนี้เดี๋ยว ติดตามนะครับ รามคำแหงนะครับยี่สิบแปดบาท ตรงนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่เนาะนะครับแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะถ้าผ่านได้ก็ลุ้นต้านถัดไปที่บริเวณ สามสิบจุดห้า ก็ยังไม่ อยู่ในจุดที่น่าสนใจนะการฟอร์มตัวของราคาเนี่ยปินซีเนี่ยอันเนี้ยคือคือเป็นจุดที่น่าเฝ้ามากกว่า นะครับ break high ก่อนหน้านะครับ อ่าย่อนะครับเพื่อลุ้น break high ชุดถัดไปนะครับ ซี เอ็ม อาร์ นี้ก็ คือจริงๆก็ยังไม่น่าสนใจเท่าปินซีนะครับถ้าเทียบกัน อ่า ซี เอช จี ซี เอช จี เนี่ยนะครับทรงมาค่อนข้างคล้ายๆกับ อ่าปินซีนะ ดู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 โอเคมากกว่านะครับ ราม อาร์ เจ เอช อันนี้ก็ รอดูนะครับ ว่าจะยืนได้ไหมนะครับแนวรับระยะสั้นๆเลยนะครับ ยี่สิบสองจุดเก้า แนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง อาร์ พี เอช นะครับอันนี้ก็ลงอย่างแรงมาต่อเนื่องโมเมนตัมการลงยังไม่เชน นะครับรอต่อไป เอส เค อาร์ ก็เหมือนกันนะครับ ลงมาพักนะครับ ยังไม่ฟอร์มตัวนะแนวรับอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า นะครับต่ำสุด แปดจุดเจ็ดห้า นะครับแนวรับถัดมาตรงนี้ หุ้นเป็นขาลงนะครับ ที เอช จี นะครับ อันนี้ก็ ดูน่าสนใจขึ้นนะ คล้ายๆ ทรงคล้ายๆกัน ทรงคล้ายๆกับ Prince สี่นะ มีการเบรกก่อนหน้าขึ้นมาทำ high ใหม่ย่อ นะลุ้นยก low นะครับ ย่อลุ้นยก low อืมโดยรวมเนี่ยนะครับ หุ้นที่อยู่ในกลุ่มต่ำกว่า แปดสิบเก้า กับต่ำกว่า สองร้อย เนี่ย มันเป็นหุ้นที่ถ้าเราเทรดนะครับ ก็คือสวนเทรนอยู่แล้วแหละ แต่เรากำลังหาจุดกลับตัวสั้นๆนะ เล่นแบบแบบ rebound นะ ส่วน ที เอ็น เอช เนี่ย ก็มองเล่นเป็นแบบสวิงเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามา recap ตัวที่เป็นขาขึ้นกันนิดนึงนะ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยถ้าจะ follow buy เนี่ยลองทำ upside มาดูนะครับ คือหลุด หลุดต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เนี่ยอาจจะต้องวาง cut ละนะครับ เพราะถือว่ามันขึ้นมายืนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะยืนมาประมาณสักวันนี้ ยี่สิบเก้า ละนะครับ ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดแท่งได้นะครับ อ่า reward ก็ถ้าไปขายด้านบนนะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก หกจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ หลุดก็วาง cut นะครับ ratio ก็อยู่ที่ประมาณสัก เอ่อหนึ่งต่อ หนึ่งต่อ สามจุดห้า นะครับ หนึ่งต่อ สามจุดห้า บี เอช ก็ยังไม่อยู่ในโซนที่เข้าหน้าเทรดส่วนตัวสักเท่าไหร่นะครับ มันกำลัง sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยม ก็คงต้องรอมันย่อมานะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งที่ สองสามสอง นะครับ ก็คือใกล้กับบริเวณ up trend line กรอบด้านล่างตรงนี้ พี เอช จี ก็ พี เอช จี เนี่ยหลุดหลุดหลุด สิบสี่จุดเก้า ไม่สวยแล้วนะครับ อันนี้คือทำให้ดูว่ากรณีราคาลงมากรอบพื้นที่สีเขียวด้านล่างนะ ถ้าไปขายกึ่งกลางของกรอบ sideway ตรงนี้นะ ได้ ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเข้าบริเวณโซนกรอบด้านตรงกลางหน่อย ตรงกลางกรอบสีเขียวหน่อยนะครับ ก็ไปขายตรงกึ่งกลางได้ประมาณสัก เจ็ดจุดสี่สอง นะครับ แล้วก็ถ้ามาซื้อได้กรอบล่าง นะครับ ซื้อกรอบล่างก็คือ สิบสี่จุดเก้า นะครับ หลุดวาง cut เนี่ยอาจจะแค่ หนึ่ง ช่อง สอง ช่องเนี่ยนะครับ upside ก็ถ้าขายตรงกลางของกรอบ sideway ตรงนี้ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก แปดจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดี๋ยวรอดูนะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นขาลงก็จริงนะ แต่ว่าจุดที่มันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่ในโมเมนตัมขาขึ้นที่ยังโอเคอยู่นะครับ ราคาตอนนี้ย่อลงมา พี อาร์ ไนน์ ตอนนี้ขึ้นอยู่กรอบบนแล้วนะครับ Risk Reward ผมมองว่าไม่ค่อย เอ่อจะคุ้มสักเท่าไหร่ นะครับ เนี่ย คือถ้าถ้าจะเข้าอาจจะต้องรอรอย่อมาบริเวณตรงนี้ นะครับ บริเวณประมาณสัก สิบแปดจุดสาม ถึง สิบแปด นะ อันนี้ buy on dip เนาะ อ่าก็ต้องรอรอนิดนึงนะ ราคามัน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 ไม่ค่อยได้เปรียบสักเท่าไหร่ส่วนตัวนะครับ วิภา วิภาก็เป็นทรงที่ยืนยืนขึ้นมานะลุ้นกลับตัวแล้วก็สร้างฐานนะ อยู่ในกรอบประมาณสัก สอง บาทถึง สองจุดสามหก ตรงนี้ แนวรับก็อยู่ที่ประมาณสัก สอง บาทถึง หนึ่งจุดเก้า นะ จะรอเล่น sideway ในกรอบ swing trade ก็ได้นะครับ วี ไอ เอช นะครับ ตอนนี้หลุด low ตรงนี้มาไม่ค่อยสวยแล้วนะ มาทำ new low ที่ เก้าจุดสอง นะ ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วนะครับ รอรอรอมันเข้ามา pull back กลับมาที่จุดที่มันเบรกดีกว่านะในกรอบประมาณสัก เจ็ดจุดแปดห้า ถึง แปดจุดห้าห้าห้า ตรงเนี้ยนะครับ ตรงตรงนี้ไม่สนใจละพอมันหลุดตรงนี้เนี่ยเสียทรงละนะครับทำ low ไม่ทำ high ใหม่หลุด low ละ ดับเบิลยู พี เอช นะครับ วัฒนแพทย์นะครับ ก็มี break downtrend line ตรงนี้ขึ้นมายืนเนาะนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ยังไม่ผ่านเนาะพยายามจะผ่านแต่ก็overlap ได้นิดนึงแล้วก็ร่วงหลุดลงมานั่นรอแนวรับบริเวณตรงนี้ครับ สิบจุดแปด ถึง สิบจุดสอง นะนะครับหรือไม่ก็มารอเล่นเส้น สองร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นหุ้นขาขึ้นที่ตอนนี้ย่อลงมาแล้วก็พยายามจะ rebound กลับขึ้นไปนะครับอ่านี่ก็คือเป็นกลุ่มหุ้นเดิมนะที่recap ให้ฟังนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลนะครับ ทางเทคนิคก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวไงไว้อีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งหรือ สอง สัปดาห์เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ